สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคน สู่หม่องสู่บ่อนเด้อ ที่เข้ามารับชมช่องสาวบัวไล สวัสดีเอฟซี ว่าฝั่งไทยฝั่งลาว หรือว่าอยู่ต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวไลพี่น้อง มันฮ้อนเด้อค่ะเนาะ พี่น้อง เปิดออกมากะเห็นหม้อแกงหน่อไม้เลย ป๊าด อิหยังผัดคือโชว์ซิกแพค อันนี้ก็ดี
ฮ้อนแฮงพี่น้อง
เจ้ย
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุงนะ ตัวฟังอีกครับ เคยกินเลย แกงหน่อไม้ไร่
สบายดีป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสาวบัวไลเด้อป้าลุง
ไผมาเลยทางหลังนั่น คนต่างประเทศมานั่น อ้าว มีอยู่แน่แล้ว
ถ้ากิน ถ้ากินเอากันก็ได้ตะ
หน่อไม้ไร่
จังหลายคนแซ่บ
เอาเฮ็ด
เอิ้นมาแม่
เฮ็ดแล้วเขาเจ้าไร่นะ
เอิ้นแม่ อันนั้นเจ๊เพิ่นน่ะ
หากิน
สวัสดีพี่น้อง
อัน
เออ มันนอน
จักแม่นหยังไง
เรากินอิ่มแล้ว เรากินแต่บักหุ่ง
เต็มถ้วยแล้วยังสิเต็ม
ผักเฮากับผักแหวนพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
ผักแหวน
ผักแหวน ผักแหวน
ผักเกษตรได้พายลวงพายบ่เอามากินกัน
ผักแหวน ผักแหวนพี่น้อง ผักเกษตรนี่ใส่ พายเนาะ เออ
หลายๆ งามก็งาม
เพิ่นบ่จักว่าอันสิแกงหน่อไม้ กินมันเบิดเด้ออ้อย
มาเด้อจูนะ กินแกงหน่อไม้ไร่เด้อ
ว้าเด้อ ยายบ่กินบ่ ยายเฒ่า
เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย บ่มีเลยจะเพิ่งแกะเสื้อใส่อยู่
พี่ห้ามมานั่ง พี่ห้ามนั่งเรียงๆ กับพี่ลูก
อ้าว ก็ฮู้ว่าต้องไปบ่ได้ ไว้ ได้ที่แล้ว อ้าว มาเลย
อ้าว เรียงๆ กันไปนี่ละ แกงหน่อไม้ซุ่มพี่น้อง แกงหน่อไม้ไร่ หมดจอพี่น้อง หมดจอ
คือบ่ตักเอา
เอา ตา กูซื้อก่อนนั่นๆ ให้จับบ่วงไอ้สัตว์
ป้าดพี่น้อง แกงหน่อไม้ไร่ ผักแหวนยุบ ข้าวหุงข้าวจีนฮ้อน แกงหน่อไม้ก็ฮ้อนบาดเนี้ย
เอาไปเลย
เจ๊แนวมันฮ้อน
เจ๊แนวมันฮ้อน ไม่ได้ปะลุงอะไรนี่
เพื่อนนะป้าด
มาต้าสั่งบ่วงมาใหม่จากนิวซีแลนด์
จากออสเตรเลีย
สั่งบ่วงมาใหม่จากนิวซีแลนด์
อันนี้ก็ยี่ห้อ
สบายดีพี่น้อง กินแกงหน่อไม้ไร่นำกันเด้
อ ถ้าแม่ไปหา
ถ้าไผใจดีก็ฝากบ่วงมาให้ใหม่เด้อ บ่วงน้อยโพด
บ่วงน้อยว่าซั่น
ไป
นี่เอาเว้ย ลึกเลย
เอ้า ก็อยากสั่งบ่วงมาใหม่จากนำเวียด แต่เวียดมาขาย ก็อยากสั่งบ่วงใหม่ อันนี้มันตัก
คือเบิ่งหม้อแกงหน่อไม้นี่นะ
เต็มหม้อพี่น้องเอ้ย
หม้อบักใหญ่
ป๊าด เป่า
โอ้ย ฮ้อน กินบ่ได้
มีแต่แนวฮ้อน
ๆ มีแต่แนวฮ้อนๆ กินบ่ได้
กินผักแทนติ
ข้าวก็ฮ้อน
โอ้ ผักแหวนยุบพี่น้อง
จัดการเลย
มื้อพ่อเฒ่าอ่อนเฮ็ดพี่จังควันกุบๆอยู่เทิงน่ะ
กะปูมึงเอาลงมาแล้ว
เผาปลาบ่เนาะ เผาปลานั่นน่ะ
โอ้ พี่น้องเอ้ย
ลงมาสิกินได้อีกบ่เนาะ
แกงหน่อไม้ไร่แซ่บๆเด้อป้าลุง
โอ้
ทั้งกินทั้งแล่น
หมากอึก็บ่มี อีหยังก็บ่มี
มีแต่ผักแหวน
มีแต่ผักแหวน
ตลาดบ่ได้แล่น
ตลาดบ่ได้แล่น บ่าวต้าขาดรายได้
ขาดรายได้เลย เริ่มจุกเลยเด้อนะ
ขาดรายได้แล้วพี่น้อง
ใส่เบ็ดกบขายกบแต่ทันนี้
เนาะ
ประมาณ
น้อย
50 โตต่อกิโลนึง
เบิดเงินซื้อนมแล้วบ่
เบิดเงินซื้อนมเลยเด้
เงินเบิดแล้วพี่น้อง เพราะว่าอันโควิดระบาดรอบนี้แฮงขนาด จนไปไสบ่ได้
ไปไสก็บ่ได้
ไปไสก็บ่ได้
เอาค่ะ กบนะฮะ
ขายเจ้าน่ะ มันคู่อยู่
เนี่ยมีจ้ะ เออ เห็นแต่ในข่าวเถียงป้าติ๋มน่ะ โตใหญ่แต่ขี่รถไปแล้วท่วมๆๆอยู่
เตียงสองเตียงพี่น้องเอ้ย
เออ อยากลงไปเยื้องย่านผี
มื้อนี้มีอันบ่าวต้ามาฮ่วมกินข้าวนำ มาฮ่วมพี่น้อง มาเด้อยาย พู้นยายก็สิ
ไปเยื้องบ่ฮอดพู้นย่านผี
ยายก็คายคำหมากมาแล้วพี่น้อง
ไปมื้อแล้วว่าสิไปฮอด
มาเด้อ มาเด้อ
อยากมาแฮง
คายคำหมากมาแล้วพู้น
อยากสะใจอยากลงไปเก็บหอยในบุ่ง มาเด้อตากล้องมาเด้อ
ไม้ไร่
หมดจอมาเด้อพี่น้อง มาเด้อ พี่แท้ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
เนาะ ส่ำแขน ส่ำแขนนี่
โอ้ย ข้าวหุงข้าวฮ้อน ทั้งแกงหน่อไม้ เฮาก็เอาออกมาจากไฟใหม่ๆ
เอากะยอดใหญ่นี่ให้ส่ำหน้าผาก
จ้า เขามาเมาอยู่พี้อีก ยังบ่อิ่ม
ว้าย ของแซ่บเว้า ของแซ่บ หน่อไม้ไร่ เอาเลยแม่ ข้าวหุงก็มี กินบ่
ข้าวกูแม่
มาส่อง
เฮ้ย ทั้งอ้อยทั้งจิตมากินอยู่พี้อีก ยังบ่อิ่ม
เลิศ หากะเคิ่งท้อง
ถามว่าอิ่มแล้วบ่ อื้อ ถามว่าอิ่มแล้วบ่ อื้อ
<laughs>
มันกะบกแล้ว
มันเถาะ
ว่าสิไปหามื้อนี้บัดติดเวียกหน่อยหนึ่ง หลกหญ้า ตอนแลงสิลงไปเกี่ยวหญ้าอยู่เว้ย ฟังเบิ่งมื้อใดว่างสิไปงัดหน่อไม้ คือเห็นไปคือได้หลายแท้
ไปบ่มื้ออื่น ไปไส สิไปงัดอยู่ไส
ยังบ่ฮู้คือกัน
ว่าสิไปงัดอยู่อัน อยู่ดงมื้ออื่น ชวนแม่เฒ่าอ่อน จักสิไปบ่ไป
ไปก็ไป
อยู่ดงพู้นใด
ไปก็ไป
ไปตายสิคักว่
ะ ไปหามา บ่จะพอแกง
นี่ อยู่ดงพุ้น นี่ บ่ได้ไปดอกซั่นน่
ะ ในนี่เด้อ
มันสิยอด
ห้วยหอยนี่เด้
ห้วยหอยบ่อึด
ในนี่ก็ได้
จักสิเอามาเฮ็ดแนวใด
เอามาบอกว่า
แล้วก็ไปคนละบ่อน
บ่
จนหกมาหกกว่า จนหมดไป จนดงจะได้แล้ว
ไผสัญญางมานะ มา มาพี่น้อง กินหลายคนแกงหน่อไม้ ผักแหวนยุบ ผักแหวนยุบ แซ่บพี่น้องเอ้ย
แซ่บๆเลยป้าลุง
แซ่บ
ฮ้อนฮ้อน
แกงหน่อไม้ของเล่นกับข้าวหุง
เห็ดอันนั้นได้เลย เห็ดไข่ได้
เจ้ายังบ่เข้าปันของแซ่บ
อิหยัง
ยา ไม่ไหว ขอเติมน้ำ
ไม่เดียว
ขอเติมน้ำ
ขอเติมน้ำ แล้ว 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 มา มา
โอ้ย มันฮ้อนเนาะ ต้องหล่อเลี้ยง บ่หล่อเลี้ยงบ่ได้
เด้ หมอดอนมันคือออกไวแท้ซะ อิ่มเลย ผู้ที่พ่อเขาต่อ เจ็บปาก แม่น คันเจ็บปากกินทรมานเด้
เออ มันก็เจ็บปาก
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องห่วง ซูซันหาเอาอยู่
ซูซัน
ยาสีฟันซูซันคือเป็นผง
พรีเซนเตอร์ยาสีฟันซูซันบ่ แบบผง
แม่น เอาอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ ให้แน่
มา
อะไร นี่แหละเหตุผลอยากได้บ่วงใหญ่
มันเหี่ยบ่
มันเหี่ย
มันบ่ลม มันบ่พอปากเธอ
แก้มด้วย พูดยามนี้มันนะ
พี่น้อง ไผก็งึมงับ งึมงับ งึมงับ
แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ กินกับข้าวสวยแซ่บ
ข้าวสวยเด้อพี่น้อง ขาวจั๊วะโลด
โอ้ อยู่ไทยนี่ถ้วยหนึ่งประมาณ 20 บาท ซาเคยกินมาก่อน 10 บาทน่ะ น้อยเดียว
อันค่าข้าวแข็งนั่น 5 บาท 6 บาท ถ้าข้าวหอมมะลินะ โอ้ย 7-8 บาทผู้ใด
ห่อหนึ่ง 7-8 บาท
แต่ช่วงนี้
กินแทบสิบ่อิ่มเลย
ช่วงนี้จักแล้วช่วงนี้
คันถืกวันอาทิตย์บ่ได้เฮ็ดงานนี่ห้อย
ย้อย
ซื้อข้าวกินเองห้อย ประหยัดกินเลยจ้ะ กินน้ำละลายเอา
เผลอๆ ต้มมาม่ากินกับข้าว
ไปตักเด้อ แกงหน่อไม้คือมีแต่น้ำ ไผบ่ซดน้ำ ทางนี้มีแต่ตอน
อ้าว อีกแล้ว
น้ำหลายบ่
ยกหม้อแล้วพี่น้อง
โอ้ย เอาไป
บ่เอิ้นลาวอะ ลาวกินแหละ โอ้ย ตากล้องกินนำหลังพี่น้องเอ้ย ให้ลูกกล้องกินก่อนพู้น งุบงับงุบงับพี่น้องเอ้ย
ยังฮ้อนอยู่เนาะ มื้อหน้าละแกงใส่น้ำเย็นนะมื้อ
แกงใส่น้ำเย็นอ่อน
แกงกินไว้บ่
ซ้ำบ่ได้แกงเหรอวะ
มันยังฮ้อน แกงก็ยังฮ้อน
อันก็ไปใส่หม้อมันก็อุ่นคือเก่าแหละ
บ่ หรือว่าแกงมาแล้วแล้วถอดน้ำแข็งลง ปรุงที่เค็มๆ เนาะ เพื่อน้ำละลาย
มีแต่ลูกไม้ไหลบ่
มาแล้ว มาสิกินเอาแม่ ของเฮาดอกมา มาเรียเลยเด้ฮะ บ่ เรียกกับบ่นั่นของเฮามากัดได้อันนี้น่ะ
แซ่บบ่เจ้ย ทางหน้าแซ่บบ่
แซ่บ
พวกแซ่บ สุดยอดเลย หวาน
โอ้ยเลยจัง
โอ้ย
ฝีมือตากล้องเอง
ฝีมือตากล้องเอง ฝีมือสาวบัวไลพี่น้อง
โอ้ย ยังฮ้อนอยู่ คันสิซดเข้าไปเลยก็ยังฮูหาฮูหา
ควันสิออกปาก
ควันออกหู
น้ำเสาแล้วก็ยังกินน้ำเลย ขม
เออ
ไม่
เบิดบ่มากินไม่ทั้งนั้น
ยัง
ทั้งนี้ก็ยังอยู่ ยังเบิด
ยายน่ะบ่กิน
ยายเฒ่ายังอิ่มอยู่ ยาย
กินคนหนู
น้อยกันน้อย
มานั่งให้กำลังใจ
มาให้กำลังใจ
คำเดียว คำน้อยจุเนาะ กินอยู่เทิงคนไปกินเบิดจะต้อง
ฮ้อน โอเคพี่น้อง สิได้อำลาพาจาก สิได้มุดจอไปกินแกงหน่อไม้ได้พี่น้อง อดบ่ไหวแล้วนี่ สิบ่ อยากแฮง อยากแฮง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวบัวไล ช่องบ่าวต้าแน่เด้อพี่น้อง
บ่าวต้าเด้อป้าลุงเนาะ
คลิป
ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวต้าเด้อ เพื่อให้ได้ถึง 1,000 ซับไวๆ เนาะ
แม่นพี่น้องเอ้ย
แม่น คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ
อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคน
ช่องอันทาตา ช่องอันสาวบัวไลนี่เด้อพี่น้องเอ้ย
ช่องใหม่มือใหม่ป้าลุงเอ้ย
อยู่ดีมีแฮงเด้อเบิดทุกผู้ทุกคน
ร่ำรวย ร่ำรวย
สบายดี ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสาวบัวไลเด้อป้าลุง ขอบพระคุณล่วงหน้า
โดย
คลิปหน้าพ้อกันใหม่
สบายดี ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่บัวไลเด้อ ขอบคุณล่วงหน้าเด้อป้าลุง
โดย ไปแล้วพี่น้อง ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน